สิบสองสิงหาตั้งใจ จะกลับไป บ้าน
จอมขวัญกัลยามาแล้ว มาพร้อมเพลงหวานซึ้งตรึงใจ ซื้อผ้าไทยไปฝากแม่
ตั้งใจ จะซื้อผ้าไทยฝากแม่ รับรองถูกใจแน่ๆแม่ใส่ต้องสวยเลิศล้น
และครั้งแรกกับเพลงใต้สไตล์จอมขวัญอยู่ไหนพี่บ่าว
พี่บ่าว ตอนนี้ละพี่บ่าวอยู่ไหน
จอมขวัญกัลยาสองเพลงสองสไตล์ผลงานน้อย นพเก้าอาจารย์หมูกิตติศักดิ์ สายน้ำทิพย์เรียบเรียงดนตรีกิตติสันเวิลด์สนับสนุนอนุญาตให้เผยแพร่ได้ทุกสื่อทุกช่องทางโดยไม่จัดเก็บค่าลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้น
พี่บ่าว